การแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ บรรยากาศความสนุกสนาน ความเข้มข้นของการแข่งขันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง รอบคัดเลือกสนามแรกจัดแข่งไปแล้วที่สนาม Springfield Royal Country Club สนามต่อมาจัดที่ Victory Park Golf and Country Club จังหวัดหนองคาย และสนามที่ สาม ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกของภาคกลาง จัดที่สนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทแมตช์นี้ได้รับความสนใจจากน้องๆที่เข้าแข่งขันเป็นจำนวนมากครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Chang นะครับที่ให้ทางสนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทเป็นสังเวียนในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับส่วนในการเตรียมสนามนั้นทางสนามก็ได้มีการเตรียมสนามความพร้อมของสนามเนี่ยค่อนข้างมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วก็ให้เป็นสนามที่ท้าทายสำหรับการแข่งขันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความความสมบูรณ์ของ แฟร์เวย์นะครับรวมไปถึงกรีนนะครับที่เราพยายามให้อยู่ในมาตรฐานของการแข่งขันเพราะฉะนั้นการเตรียมการครั้งนี้เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องเป็นสังเวียนของการแข่งขันในครั้งนี้เราก็มีการที่จะเตรียมพร้อมมา ระยะเวลา สองถึงสาม เดือนมาก่อนหน้านี้ละเนื่องจากสนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทเนี่ยเป็นสนามที่ค่อนข้างยาว นะครับ ความยาวก็อยู่ที่ระดับ เจ็ดพันสองร้อย หลาเพราะฉะนั้นความแม่นยำของน้องๆที่ต้องมีความเตรียมพร้อมมานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักประเด็นที่สองคือเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเพราะว่าสนามพัฒนานั้นเป็นสนามที่คือไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ในแต่ละวันเพราะเนื่องจากสภาพลมสภาพอากาศต่างๆที่ที่จะสามารถเป็นอุปสรรคให้กับ นักกอล์ฟที่จะมาแข่งขันได้เพราะฉะนั้นผมผมมองว่าน้องๆอาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสมาธิด้วยในเรื่องของ cost management อะไรต่างๆนะครับแล้วก็กรีนที่ยกสูงเพราะฉะนั้น ระยะต่างๆอาจจะต้องแม่นยำนิดนึงนะครับและการคำนวณ จุดต่างๆคำนวณระยะต่างๆก็อาจจะต้องค่อนข้างที่ต้องแม่นยำนิดนึงครับ
ด้วยความมุ่งมั่นของบริษัท Chang อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยเครื่องดื่มตราช้างที่ต้องการให้การแข่งขันระดับเยาวชนให้สมบูรณ์แบบคล้ายกับแมตช์โปรมากที่สุด การวางแผนจัดการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ขึ้น เพื่อวางรากฐานให้น้องๆได้เข้าใจและเตรียมพร้อมสู่ระดับอาชีพในอนาคต
สำหรับการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ปีนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้ง เจ็ด ปีละ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้จัดการแข่งขันโดยที่เราเน้นถึงคุณภาพของการจัดการแข่งขันนะครับ เพื่อให้เด็กได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่เขาจะไปเจอในในสิ่งที่เขาจะต้องเจอในอนาคตนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็แมตช์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเราจะสร้าง pattern ให้เหมือน กับแมตช์ของโปรนะฮะเพื่อให้น้องๆได้มีประสบการณ์ แล้วก็การเข้ามาแข่งขันในรายการนี้น้องๆก็จะได้ประสบการณ์และได้เพื่อนนะครับเราเน้นในที่คุณภาพของการจัดการแข่งขันนะครับทั้งในเรื่องของทีมงานในเรื่องของป้ายของ live score แล้วก็ การแข่งขันที่ระยะการแข่งขันนะครับที่เหมาะสมกับน้องๆเยาวชนทั้งหมดนะครับทางช้างเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะอยู่ในการพัฒนาวงการกอล์ฟของประเทศไทยแน่นอนที่สุดครับเราอยากเห็นเด็กไทยนะครับไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเรานะครับก็เรามีตัวอย่างที่ดีหลายๆคนอย่างเช่นโปรฟีเวอร์นะครับโปรกันเจริญกุลนะครับที่เติบโตมาจากทัวร์นาเมนต์แล้วก็เข้าคลินิกเข้าแคมป์แล้วก็ได้เข้ามาเป็นนักกีฬาในโครงการ แล้วก็เราก็ส่งเสริมให้น้องเติบโต ในเส้นทางอาชีพที่เขาใฝ่ฝันไว้ครับก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าการแข่งขันนะครับมันก็เป็นเพียงแค่การแข่งขันแต่สิ่งที่น้องๆจะได้ไปเนี่ยคือประสบการณ์นะครับแล้วก็มิตรภาพ ของเพื่อนๆนะครับเรามาเจอกันในกลุ่มวงการของทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วเราก็จะได้รู้จักกันไว้นะครับแล้วก็ ทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ สร้างการพัฒนาให้กับน้องๆเยาวชนได้อย่างเต็มรูปแบบจริงๆครับ
เรียกว่าทีมงานจัดการแข่งขันบรรจงใส่รายละเอียดกันเต็มที่ มีป้ายบอกหลุมที่เห็นชัดเจนทุกหลุม เสื้อสำหรับแคดดี้ น้ำแร่ที่นักกอล์ฟแคดดี้กองเชียร์ดื่มได้ฟรีตลอดการแข่งขัน รวมถึงการติดตามผลการแข่งขันกันสดๆ แบบเรียลไทม์ได้ที่ ไลน์ Official Account Chang ที เจ จี ซี Official ทั้งหมดนี้เพื่อให้น้องๆได้สัมผัสรูปแบบการแข่งขันที่จริงจัง สร้างความกดดันเล็กๆ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้แสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ และในรอบคัดเลือกนี้แข่งกันมา สอง วันมีตัดตัวเมื่อจบวันแรกด้วยครับ น้องๆหลายคนที่ไม่ผ่านการตัดตัวอาจจะพบกับความผิดหวังแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่นักกอล์ฟทุกคนจะต้องผ่านไปให้ได้ ส่วนการแข่งขันวันสุดท้ายที่สนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทน้องๆต้องเจอกับความท้าทายของสนามและสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนและก็ลมแรง ก่อนเริ่มต้นแข่งขัน น้องๆต้องทำความเข้าใจกฎสนามของวันนั้นด้วย ซึ่งพี่ๆทีมงานจะอธิบายก่อนเริ่ม TeeOff ที่หลุมแรก หลังจากนั้นก็ลุยกันเลย ส่วนผลการแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit รอบคัดเลือกภาคกลางที่สนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทมีดังนี้ครับ รุ่น Junior Boy พัฒพัฒน์ชนวีระวงศ์รุ่น Junior Girl สุริตปริยาพฤกษานุบาล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัฒพัฒน์ชนวีระวงศ์ครับ อายุ สิบสอง ปี ก็ซ้อมที่สนามได้ครับ แล้วก็วันศุกร์ก็คือก่อนแข่งหนึ่งวันก็มาซ้อมออกรอบหนึ่งครั้ง สนามยากครับ มีอุปสรรคเยอะ แต่กรีนยากด้วยครับ ก็ประทับใจเรื่อง drive กับ approach ครับทำให้มีโอกาสเอาสกอร์คืนมาครับ รายการนี้ดีฮะ เป็นทำบรรยากาศเหมือนการแข่งขันจริงๆในทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ของรางวัลก็ดีครับ ก็ช่วยทำให้เราได้ feeling ครับ แบบว่าเหมือนเป็นการแข่งขันจริงๆทำให้เราจริงจังมากขึ้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริศปิยาพฤกษานุบาล ชื่อเล่นชื่อเจียอ้า อยู่รุ่น Junior Girl ค่ะ วันนี้จุดเด่นน่าจะเป็นที่ไดแล้วก็เหล็กคมอยู่ค่ะ สนาม ท้าทายมากค่ะ มีขึ้นเนินลงเนิน slope เยอะ เอ่อบนกรีน เอ่อท้าทายทุกอย่างเลย การจัดการแข่งขันดีเลยค่ะ เอ่อทุกอย่างดีหมด ต้องให้ทุกคนตรวจโควิดก่อน เอ่อลงทะเบียน เอ่อรับ scorecard ก่อน tee off ตรง จุดเป็นที่เอ่อปล่อยตรงเวลาด้วยค่ะ
แชมป์รุ่น Super Junior Boy พรหมพจน์ทรงกลด รุ่น Super Junior Girl เขมินทรา งามเหลา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์พจน์ทรงกฎครับ เล่นคลาส Super Junior Boy ครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นพลาด มีพลาดบ้าง แต่ก็มีทำแต้มได้ครับ ก็เลยเสียสกอร์เสียสกอร์ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แบบว่าเป็นรายการที่สนุกครับ ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็แข่งขันกัน ในสนามที่ค่อนข้าง สนุกมากครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ มาแข่งรายการช้างกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ พี เจ เขมินทางามเหลาค่ะ ตอนนี้อายุ สิบหก ปีเล่นรุ่น Super Junior Girl ค่ะ ก็หลังจากแมตช์ที่แล้วค่ะ ก็ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยกลับไปซ้อมชิปแล้วก็พัตต์มากขึ้นค่ะ วันนี้เล่นค่อนข้างโอเคค่ะ เทียบกับสภาพร่างกายตัวเองด้วยค่ะ ก็ถือว่าสู้จนถึงหลุมสุดท้ายเลยค่ะน่าจะอาหารเป็นพิษนิดหน่อยค่ะ พยายามตีประคองไปเรื่อยๆค่ะ ไม่คาดหวังอะไรค่ะ ขอบคุณเพื่อนในก๊วนทุกคนเลยค่ะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็มีนักกีฬาน้ำใจนักกีฬาที่ดีมากเลยค่ะน่าจะหลุมที่ สิบเจ็ด พาห้าค่ะ เป็นพัตเบอร์ดี้ที่ไกลอยู่ค่ะ พอสมควรค่ะ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะลงแต่ก็ลงค่ะ ประทับใจที่ ตัวเองตั้งใจเล่นจนถึงหลุมสุดท้ายเลยค่ะ
ต้องนับถือสปิริตของน้อง พี เจ แชมป์รุ่น Super Junior Girl เลยนะครับ น้องมีอาการไม่สบายในระหว่างการแข่งขัน แต่ก็พยายามสู้จนถึงที่สุด และที่สำคัญก็คือคว้าแชมป์มาได้ด้วยครับ ส่วนผลการแข่งขันในรุ่น Special Class Boy แชมป์คือธนกร ณ พัทลุง รุ่น Special Class Girl น้องเกษณีพฤกษ์เมธากุล
สวัสดีครับ ชื่อนายธนกรพัทลุงนะครับ ชื่อเล่นชื่อแซคครับ เล่นอยู่คลาส Special Boy ครับผม เคยเล่นตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วก็หยุดไปหลายปีเลยครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาตีได้ประมาณ ห้าหก เดือนครับ ถ้าวันนี้ก็น่าจะเป็น chip putt ครับผม เพราะว่าช็อตอะไรอย่างอื่นก็ไม่ยังไม่ค่อยดีครับ แต่ว่า chip putt เก็บได้ตลอดเลยครับ ลมค่อนข้างแรงครับสนามนี้ครับ ก็ ต้องเผื่อเหล็กเผื่ออะไรอีกเยอะเลยครับ ก็รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่าเขามีการจัด scoring board เหมือนแข่งเลยครับ ไม่เคยมีอย่างนี้เลยครับ
ชื่อเกตเกษินีพึกเมธากุลค่ะ อายุ สิบเก้า ปีเล่นอยู่ Special Class Girl ค่ะ ก็การแข่งขันที่นี่จริงๆก็มาแข่งทุกปีค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้condition กรีนค่อนข้างยากกว่าทุกๆปีค่ะ อาจจะด้วยว่าหญ้าที่ยาวกว่าปกติทำให้ลายหญ้าบนกรีนมันดูยากขึ้นค่ะ จริงๆวันนี้เล่นไม่ค่อยดีค่ะ รู้สึกว่า เหล็กดีค่อนข้างดีแต่ว่าในส่วนของพัตต์ก็น่าจะต้องไปซ้อมอีกเยอะเลยค่ะ ก็ประทับใจก่อนที่ว่าช้างกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะรู้สึกว่า แมตช์ของช้างเป็นแมตช์ที่มีคุณภาพมากๆค่ะ แล้วก็ได้เจอ เพื่อนแล้วก็รุ่นน้องหลายๆคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยค่ะ ชอบที่ ในแมตช์การแข่งขันมีการจัด scoring หรือว่า carry board เหมือนแมตช์โปรค่ะ ช่วยให้เราได้ฝึกเวลาว่าถ้าสมมติเราไปเจออย่างนี้จริงๆ เราจะต้องทำตัวยังไง หรือว่าเราจะต้องควบคุมตัวเองยังไงค่ะ ตอนนี้ ยังไม่ชัวร์ค่ะ แต่ว่าก็จะดูไปเรื่อยๆว่าหลังจากเรียนจบปีสี่แล้ว สามารถต่อยอดทางด้านนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะ turn pro ค่ะ
พวกเราต้องร่วมกันช่วยเอาใจน้องเกดให้ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับ และได้ turn pro อย่างที่หวังเอาไว้ แน่นอนครับ เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆ ก็คือผู้ปกครองที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ ไม่ว่าอากาศจะร้อนแค่ไหน ก็พร้อมที่จะเดินตามเชียร์และให้กำลังใจเคียงข้างน้องๆอยู่เสมอ
จริงๆ ลูกชายชิวเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะ ช่วงโควิด เขาซ้อมไม่ได้ มีช่วงหนึ่งสงกรานต์ช่วงวันนั้นปกติเนี่ยชิวจะชอบดูกอล์ฟป๊าป๊าเขาก็ชอบดู ก็ไทเกอร์วูดเขาได้ green jacket อีกรอบครั้งสุดท้ายเลย ก็วันนู้นก็ให้เขาเขาเล่นเกมอยู่แล้วบอกอยู่เล่นอยู่ดูไทเกอร์วูดเลย ที่ moment เขาได้ เขาก็ชอบเราก็บอกว่าโอเค วันนี้เราไปไปสนามได้ไหม so เขาก็โอเคไป ก็พ่อก็สอนเขาจับ grip พอดีว่ามีเพื่อนมาแนะนำ มารายการช้าง ก็พาเขามาอาทิตย์ ครั้งสนามแรกจะไปที่หัวหิน ก็เขาก็ ตีโอเคอยู่ค่ะเขาตี เจ็ดสิบเอ็ด second day เขาตีโอเคอยู่ จริงๆ นักกีฬาอยากให้เขาเป็นนักกีฬาค่ะ แพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะ
ลูกชายผมเนี่ยทั้งสองคนก็แข่งตั้งแต่ช้างเขาจัดตั้งแต่แรก ๆ เริ่มอะครับ แล้วก็ ภายหลังก็มีโควิดก็เว้นไป พอเปิดใหม่แล้วก็ก็มาแข่งอีกทีครับผมยังรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนบรรยากาศเดิมๆที่เอ่ยผู้ปกครองพาลูกมาแข่งกอล์ฟที่เราเคยเคยผ่านมาในชีวิตอย่างนั้นนะครับก็เป็นการสร้างโอกาสให้เยาวชนนะครับในการพัฒนาเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟครับผมจากการแข่งมาเนี่ยคือน้องแข่งมาเยอะฮะตั้งแต่เด็กนะฮะผมว่า หนึ่งร่างกายเขาได้แน่นอนความแข็งแรงเพิ่มขึ้นสองทักษะเขาในการเล่นกอล์ฟดีขึ้นนะฮะสาม เรื่องความคิดนะฮะเรื่องมนุษยสัมพันธ์กับ เพื่อนหรือพี่ที่มาเล่นด้วยเพราะว่ามาเจอพี่ก็สวัสดีครับพี่ก็คือมันก็ก็ได้หลายๆอย่างครับ
เอ่อคิดว่าเป็นเป็นการออกกำลังกายตอนแรกน้องน้องไม่ค่อยสบายก็อยากให้เขาออกกำลังกายแต่ว่า น้องเขาเป็นผู้หญิงมาก เขาก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นกีฬา ก็เลยมาเจอกีฬากอล์ฟก็เลยให้เขาเล่น เขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเพราะมันไม่มีการปะทะคือเต็มสิบ แมตช์เยาวชนผมให้สิบนะสำหรับผมนะผมให้เต็มเพราะว่าใกล้เคียงกับแมตช์โปรมากที่สุดก็ก็ก็ผมว่าเป็นประโยชน์ให้กับ รุ่นรุ่นใหม่ๆได้ครับถือว่าอยากให้อยากให้วงการกอล์ฟ พัฒนาไปในแนวทางนี้จะได้ประโยชน์กับเด็กคือให้เด็กจริงๆทำเพื่อเด็กจริงๆคือให้เขาพัฒนาไปเรื่อยๆ เขาแล้วแต่เขาคือชีวิตเขา เรามีหน้าที่ support ทั้งทั้งทุกอย่าง support ทั้งทั้งชีวิตและร่างกาย
ทั้งหมดที่ทีมงานและผู้ปกครองได้ทุ่มเทให้น้องๆมาแข่งขันในรายการ Chang Thailand Junior Golf Circuit นี้ ก็เพื่อให้น้องๆได้รับประสบการณ์ที่ดีและหวังว่าจะเห็นการเจริญเติบโตเป็นนักกอล์ฟที่ดีต่อไปของพวกเขาในอนาคต